กินแค่นี้แหละเสร็จแล้วก็กลับแค่นั้นแหละ สาวในร้านก๋วยเตี๋ยวยิ้มให้เมื่อกี้นี้ สุดท้ายแล้วจริงๆแล้วแหละ หิวป่ะหิวป่ะ เออ
ก็ ดีนะครับก็ Chep Laeo Chue Story นะครับ เออก็คือว่าเรียบร้อยแล้ว ก็มี คือวันนี้จะ ไปกินก๋วยเตี๋ยว ม่วง ก็จะ กินก๋วยเตี๋ยวก็ แต่วันนี้เราก็คิดว่าคงจะต้องไปแล้วฝนตก ที่มา เลย ไม่ได้ แต่ตอนนี้คือ6 โมงกว่าจะ7 โมงแล้ว อากาศค่อนข้างดี ไม่ร้อนมากไม่อะไรมากก็ไปได้ก็เลยตั้งใจไป ตอนนี้อยู่ ตำบล พระบาทครับ ประมาณ 10 โลโดยประมาณก็จะถึงสังคมแล้ว โอเคครับ รถ ก็จะ วันนี้เรา ตอนนี้คือ ถ้าถึงที่ท่าบ่อก็มาลองเรื่องก็ได้ครับ ก็เป็นรวมตัว ครับ วันหยุดกัน ย้ายไปทำงานกัน
ฮะ อะไรนะ เออ โอเคครับแล้ว ตอนนี้ก็จะไป รออยู่ที่ปั๊มปตทสังคมก่อนนะครับ แล้วก็จะพักเที่ยง คนสังคมแล้วก็ ดู ว่า มากเลย ดีมากเลย ทาง
ครับ ไป ท้องฟ้า ต้องน้ำตกธารทองครับ ที่จริงไม่รู้อากาศ ช่วงบ่ายๆก็เป็นได้ เพราะว่าน้ำตกมันไม่เห็นคนเลย มีแค่ สงสัยยังไม่พอเพราะว่า อากาศดี ไม่ได้หาเรื่องไม่ได้อะไรเลยแค่อรรถรสนะ มามอเตอร์ไซค์ก็คือไม่ว่าครบทุกอย่างเลยจะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนผ่านลมก็คือ ได้หมดเลยอรรถรสมาเต็มกับการขับมอเตอร์ไซค์นะครับ อากาศดีที่สุดเลยวันนี้ ในตอนนี้ ดูดิ ภูเขาทางฝั่งซ้าย โอ้แม่น้ำนะแม่น้ำโขง ครับตอนนี้ก็ถึงปตท.สังคมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนอีกคนนึงยังไม่ตอบเลยก็เลยคิดว่า จะไปก่อนแล้วทีนี้ค่อยถ้ามันตอบก็ ให้มันตามมาทีหลังถ้ามันจะมา ค่อยให้ตามมาทีหลังแต่ถ้ายังไงก็ไม่มาก็คือตอนกลับอาจจะแวะไปเล่นกับเพื่อนก็ได้เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อนว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้คือเสบียงไปนั่งเล่นอยู่น้ำตก แค่นี้แหละ นั่งเล่นอยู่น้ำตกนั่งโง่ๆงั้นแหละเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านม่วงก่อน สายๆมาก็ร้อนอยู่นะ ดูสิ อันนี้คือวันนี้คือทีมขาวมากเลย เสื้อก็ขาวขาวหมดเลย รองเท้าก็ขาว หูฟังก็ขาวมีอะไรที่ขาวอีกไหม ก็มีเมฆมีอะไรครึมๆนิดนึง
เก็บง่ายอ่ะ
ฮะ
เก็บง่าย
ติดอะไร
ไม่จะเก็บยังไง
นี่ไงใต้รถไง
ได้
ได้อยู่หรอ เก็บได้อยู่ วันนี้ไม่ล่องลอยไปไหนแบบไม่รู้เรื่องเหมือนวันนั้นหรอ
มีจุดหมายแล้ว
ไม่จุดหมายเหรอไม่ล่องลอยแล้วใช่ไหม เออ พอดีมีจุดหมายก็ดี กุญแจรถอยู่ไหนวะ มีจุดหมายแต่เอาแค่นี้ใกล้ๆไม่ไกลหรอก ไม่ได้จะไปไกลอะไรขนาดนั้น ยัดได้หรอ ได้ปะวะ ถังเต็ม ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ทีนี้จะไปร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านม่วงแล้วนะครับ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาร้านเดิมที่ไปเมื่อทริปที่แล้ว แต่ว่าคลิปยังไม่ทันได้ on air เลย คลิปนี้ก็มาแล้ว เดี๋ยวติด กล้องก่อนแป๊บนึง โอเค ให้เพื่อนออกไปก่อนนะตอนนี้ ก็คือ top form มันเยอะมากเลย กว่าจะออกทริปได้ ไหนจะถุงมือ ไหนจะอะไร ไหนจะฟังเพลงบ้าง อะไรบ้าง โอ้เยอะแยะ เพื่อนตามมาส่ง เดี๋ยวเราค่อยตามไปที่หลัง โอเค ออกเดินทางไปร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านม่วง ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านม่วง โอเค ออกเดินทางกันได้เลย โอ้โคตรร้อน เหงื่อออก ขนาดแดดไม่แรง ตอนนี้ก็อยู่ในตัวเมืองอำเภอสังคมแล้วนะครับ ก็ ขับนิดเดียวก็ถึงแล้ว โอ้ยสวยนะวิวสังคมนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ไกลไม่ไกล สังคมก็มีที่เที่ยวเยอะนะครับ หน้าฝนกับหน้าหนาวมากันได้ แล้วก็ ภูห้วยอีสันนี่ก็จะอยู่ตรงบ้านม่วงนั่นแหละครับ แต่ต้องมาหน้าหนาว จะมีหมอกเยอะ มาหน้าร้อนนี่ไม่แนะนำเลยเพราะเคยมาแล้วรอบนึงไม่ได้อะไรหน้าผาคือมันจะฝุ่นเข้มเต็มหน้าเข้มอยู่น่ะ จะมาดูฟ้าดูเมฆดูหมอกก็ไม่มีมาหน้าร้อนอ่ะไม่ได้อะไรอย่ามานะครับ แล้วเราก็จะวนมาน้ำตกธารทิพย์ตรงนี้นะครับนี่ ตรงไหนนะทางเข้าตรงนี้แหละน้ำตกธารทิพย์ทางเข้าจะอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปร้านก๋วยเตี๋
เดี๋ยวที่ บ้านม่วงก่อน การขับรถมาก็ถึงแล้วตอนนี้อยู่ตรงบ้านม่วงแล้ว นี่มา ก็มองกัน ฟังดู ก็ นะเดี๋ยว ของ ใส่ ช่วงเดินทางของ มาแล้ว ช่วงนี้มันจะดีมาได้หน้าหนาวครับตอนนี้เดือนกันยาปีหน้าก็ กินคนเดียวอยู่บ้านได้เลย
เส้นเป็นเตี๋ยวหน้าบ้านม่วง ชื่อร้านนะครับ จอดตรงไหนเดี๋ยวก่อน คันนี้มาจอดเลยจอดตรงนี้ก็ได้นะ อ้าว แบตใกล้จะหมดแล้ว มาแค่นี้เนาะขับรถมาเพื่อกินก๋วยเตี๋ยวในวันหยุดเนาะ เออแค่นั้นแหละเพราะไม่อยากกินอยู่บ้านมันใกล้เกินไปไงก็เลยแบบขับรถมาเกือบ80 โลเพื่อมากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เออ อยู่บ้านมันใกล้เกิน <laughs> เนี่ยครับเมนูก๋วยเตี๋ยว คือกินแค่นี้แหละเสร็จแล้วก็กลับแค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรมากหรอก เออ ชอบไงชอบมาแบบอะไรไกลๆไง ไปกินก่อน นั่นแหละ จะลอยไปไหนอีกก็ ติดตามต่อ ก็สวัสดีครับตอนนี้เราได้กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็จะมุ่งหน้าไปที่น้ำตกธารทิพย์นะครับ อีกไม่นานหรอกแป๊บเดียว สาวในร้านก๋วยเตี๋ยวยิ้มให้เมื่อกี้นี้ อีกแป๊บเดียวครับ รู้สึกว่ามาที่นี่แล้วมีหวานใจก็อยากมา หรือว่าจะมาบ่อยๆก็ดีนะมีสาวยิ้มให้เลย เออ เป็นกำลังใจ โอเคครับตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปน้ำตกธารทิพย์ แป๊บเดียวไม่นาน เดี๋ยวคิดว่า กินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แหละครับ นี่ น่ารักเหรอร้าน มีหวานใจยิ้มให้อย่างนี้ก็โอ้ใจฟูเลยล่ะ มีโฮมสเตย์ ของ กับ เห็นไหมบ้านม่วงบรรยากาศ ทางก็มีรถไม่ค่อยเยอะหรอก โล่ง ง่ายสบายสบาย ดูวิว ภูเขา ก็มีแบบมืดๆแต่ว่ามันไม่ถึงกับฝนตกหรอกตอนนี้มันแดด เพื่อนผมอีกคนนึงได้ตอบกลับมาแล้วโทรมาบอกว่า มาถึงสังคมแล้วเหรอใช่ จะให้เพื่อนมันตามมาที่นี่มันก็เลยบอกว่า ไว้ค่อยไป วัดผาตากเสื้อตอนขากลับหรือไม่ก็ไปผาชมหมอกนี่แหละครับเพราะบ้านมันอยู่แถวนั้น ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมขอเที่ยวน้ำตกธารทิพย์ก่อน เที่ยวเสร็จแล้วอะไรเสร็จเดี๋ยวผมโทรไปหาเพื่อนผมคนนึง แล้วที่มันรออยู่ที่แถวนั้นน่ะ ผาชมหมอกอะไรแถวบ้านมันน่ะบ้านต้อมนั่นน่ะเดี๋ยวเราเจอกัน ตอนนี้เราขอเที่ยวก่อน โอเคครับเดี๋ยวถ่ายให้ดู น้ำตกธารทิพย์อีก1 กิโล เดี๋ยวถ่ายทางเข้าให้ดู GPS เล่นกูแล้ว